สวัสดีค่ะ เฟรม MG เมกาชัยพฤกษ์วันนี้เฟรมจะพามาชมรถ MG VS เอช อี วี ที่เป็นรถยนต์ไฮบริด Compact SUV ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดตอนนี้ค่ะ ต่อไปเฟรมจะพาไปชมตัวรถ MG VS เอช อี วี นะคะ เริ่มที่ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี มีไฟ Daytime ยาวตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านข้าง ช่วยในการขับขี่ตอนกลางวัน และที่เราเห็นอยู่เส้นสีฟ้าตั้งแต่ด้านข้างไปจนถึงด้านขวามือ จะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงว่ารถคันนี้เป็นรถไฮบริดนะคะ ยังมีเส้นด้านล่างที่เป็นสีฟ้าและด้านข้างอีก ต่อมาจะเป็นโลโก้ MG ที่อยู่ฝากระโปรงด้านหน้า ต่อมาจะเป็นกล้องด้านหน้า ซึ่งบ่งบอกให้เห็นว่ารถคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ต่อมามาดูด้านข้างกันนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด พร้อมยางโยโกฮาม่า ซึ่งช่วยให้ในการขับขี่ประหยัดน้ำมัน นุ่มเงียบ และที่สำคัญสามารถยึดเกาะถนนได้ดีมากค่ะ ถัดมาจะเป็นกระจกมองข้างนะคะ ที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีสีดำตัดกับตัวรถ และยังมีสีดำตัดหลังคา ตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลัง ทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะ มือจับประตูมาพร้อมกับระบบ keyless หากเรามีกุญแจอยู่ที่ตัว สามารถกดปุ่มตรงนี้เพื่อปลดล็อกหรือล็อกรถได้เลยค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี และจะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม อยู่ที่สปอยเลอร์ด้านบน ส่วนด้านล่างของเราจะมีเซ็นเซอร์ สาม จุด ช่วยในการถอย และมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ช่วยในการมองเห็นขณะถอย ถัดมาจะเป็นโลโก้ MG ด้านหลัง ซึ่งสามารถใช้เปิดประตูด้านหลังได้แบบนี้เลยค่ะ มาดูภายในตัวรถกันค่ะ ตัวนี้เป็นเบาะภายในเป็นเบาะทูโทน สีเทาตัดสีขาว มาที่จอด้านหน้าของตัวรถ จอของเราจะมีขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอ รวมกันจะเป็น ยี่สิบสี่จุดหก นิ้ว จอด้านซ้ายจะแสดงแอปพลิเคชันต่างๆ หรือการตั้งค่าตัวรถ Apple CarPlay Android Auto หรือปรับแอร์ ส่วนจอด้านขวาจะแสดงข้อมูลในการขับขี่ค่ะ ถัดมาด้านล่าง ตัวนี้ชาร์จโทรศัพท์เป็น Wireless Charge เราสามารถนำโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ววางชาร์จได้เลยค่ะ MG VS มาพร้อมเกียร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ และยังมีระบบเบรกมือไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮ ถัดมาจะเป็นหลังคาซันรูฟที่มีขนาดใหญ่ ที่ทำให้รู้สึกโปร่งสบายเวลานั่งโดยสารค่ะ MG VS HEV รุ่นนี้ราคาเริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้เฟรมมีโปรโมชั่นพิเศษ ดาวน์ศูนย์บาท แถมประตูท้ายไฟฟ้า และชุดแต่งรอบคัน หากใครสนใจสามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้นะคะ หรือติดต่อที่เฟรมเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง หก ศูนย์ เจ็ด ห้า ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย